และไม่ได้หมายความว่าชิริกเนี่ยมันจะหมดไปแล้วเหมือนที่ใครบอกว่าเราเกิดมาเป็นมุสลิมไม่ต้องบอกสอนเตาฮีดไม่ต้องบอกสอนอีมานทุกคนอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทุกคนละหมาดที่มัสยิดทุกคนทำความดีแต่สุดท้ายต่อให้คุณทำความดีแต่คุณชิริกต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์การงานที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นโมฆะอัลลอฮ์อัซซะวะญัลตรัสไว้ว่าวะกอดิมนาอิลามาอามิลูมินอามัลฟะญะอัลนาฮูฮะบาอัมมันซูรอและเราได้มุ่งไปยังการงานของผู้ที่กระทำการงานและเราได้ทำให้มันกลายเป็นผุยผงไร้ประโยชน์ละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอามัลุกะวะละตะกูนันนะมินัลคาซิรินอัลลอฮ์ได้พูดถึงท่านนบีเองนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าหากเจ้าทำชิริกซึ่งนบีเนี่ยไม่มีทางทำชิริกคืออย่างที่เราทราบว่าอัลลอฮ์คุ้มครองท่านนบีให้เป็นมะซูมแต่ถ้าหากว่านบีเนี่ยทำชิริกในสถานะตำแหน่งที่ประเสริฐขนาดนั้นละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอามัลุกแน่นอนว่าการงานของเจ้าก็ย่อมเป็นโมฆะอย่างแน่นอนและการงานที่นบีทำเนี่ยไม่มีใครแซงหน้าท่านนบีได้อย่างแน่นอนแต่ขนาดการงานในระดับของท่านนบีด้วยความมากด้วยประสิทธิภาพหากนบีทำชิริกซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่อัลลอฮ์ตรัสไว้เพื่อให้เป็นข้อคิดเนี่ยยังเป็นโมฆะสามารถหาได้กับการงานของพวกเรานะครับที่คุณภาพก็ต้องตรวจสอบกันปริมาณก็น้อยกันอยู่